สวัสดีครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยว super LED นะครับ เป็นทรงพินโบลิ่งนะครับ สามารถงอแบบนี้ได้นะครับ เป็นงาน CNC นะครับ แข็งแรงนะครับ มาวัดขนาดให้ดูนะครับ จุดยึดถึงตัวไฟนะครับ อยู่ประมาณ 5.5 เซนนะครับ ความยาวของไฟนะครับ อยู่ที่ประมาณ 8 เซนครึ่งนะครับ หน้ากว้างเลนนะครับ อยู่ประมาณ 2 เซนนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟกันนะครับ นี่ครับ ไฟจะประมาณนี้นะครับ สว่างมากครับ